สวัสดี พบกับช่างฟาร์มที่ช่อง Farmmerz DIY One Hand Story วันนี้ช่างฟาร์มจะมาพ่น powder coat นะครับ อ่าเป็นของรถโซนิกนะครับ อะไรรถโซนิกนะครับ บางชิ้นส่วนนะครับ ก็จะพ่นเป็นสีส้มนะฮะทั้งหมดนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มีให้ดูนะครับการเตรียมชิ้นงานนะครับ การอบไล่ความชื้น การยิงทราย ช่างฟาร์มได้ทำไว้แล้ว วันนี้จะมาพ่นโชว์สีส้มไม่ใช่นะครับ ว่าเป็นยังไง ก็เตรียมชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่า สีจะออกมาสวยแค่ไหนครับผม อ่า อะไรรถโซนิกก็เป็นของรถคันนี้นี่เอง ครับกำลังถอดอยู่นะครับ ถอดเป็นบางอย่างครับออกมาทำวันละนิดทำวันละหน่อยครับผม ก็มีฝาดุมหลังนะครับ ปั๊มเบรกนะครับ มือเบรกนะครับ เท่าที่เห็นถอดออกนะครับ มีอะไรอีกอ่ะ อ่าเกียร์ อ่ะขาเกียร์อ่าขาเกียร์ ครับแล้วก็ อ่า ขาเบรก อ่าโอเค ครับเดี๋ยวมาดูกันครับ เดี๋ยวช่างฟาร์มจะพ่นให้ดูนะครับ เอาละก็ถึงเวลาที่ จะต้องพ่นแล้วนะครับเพราะพ่นออกจากตู้อบ มาเมื่อกี้นะครับ ก็ได้เวลาสักครู่แล้วประมาณสิบห้านาทีก็ชิ้นงานก็เริ่มเย็นแล้วต่อไปช่างฟาร์มก็จะเริ่มพ่นแล้วนะครับ เดี๋ยวชมกัน ชิ้นแรกเลย ลมแรงไปฮะ ยังแรงอยู่ ลมแรงอยู่ ครับยี่สิบ
ช่างฟาร์มผู้ชำนาญงานประสบการณ์มากกว่าสามสิบปี โมกอเฮ้ย เฮ้ย เพื่อนคิดเลยป่ะ ที่ เขาชัดนะ
บ่ได้
โอ้เขาว่ากูมีเงินแน่ท่านนี้ สนับสนุนโดย ช่างฟาร์มไซไซเคิลคัลเลอร์เลยเนาะอืมจังแล้ว แชมป์สนามที่หก <laughs> ความแรงไม่มีครับ ผู้ท่านเปลืองบ่ท่าน ฟรีครับงานนี้ น้ำใจล้วนๆจากช่างฟาร์ม
โอเค
สนับสนุน เด็กแว้นเข้าสนาม อย่างเป็นทางการ
น้ำปากน้ำป้ายอย่างนี้บ่
เข้าสนามอย่างเดียว ไม่มีไม่มีแข่งใต้ดินครับ สำหรับช่างฟาร์ม
มาหมดเลย เป็นสีส้มนะครับ สีส้มเม็ดทราย
เดี๋ยวเป็นเรื่อง
ปั๊มเบรกครับ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเข้าไปสื่อนี่เนี่ย เข้าไปสื่อสี่ไว้ให้ลงนะปะ ได้ได้ปะ
นะ
ถ้าผมไปเนี่ยผมไม่รู้เลยเออเมื่อมาได้ โอ้มีบ่ท่านมึงยังบ่ท่าน
ปั๊มดิส เบรก หาดุม ครับ เบรก เบรก ใช่ใช่ไหม จัดเลยครับ ว่าเพื่อนช่างฟาร์มชอบสีส้ม โอเคปิดเครื่องเดี๋ยวเอาเข้าตู้อบเรามาดูกันนะครับว่า ออกมาสีจะสวยแค่ไหน รอดูนะครับท่านผู้ชม ไง เสร็จแล้วครับ อะไหล่โซนิกนะฮะ สีสวยๆเมื่อกี้เอาออกมาชิ้นหนึ่ง เอามาดูว่าสีสุกไหมนะครับแต่ชิ้นงานยังร้อนอยู่ต้องปล่อยให้เย็นนะครับถ้าไม่ถ้าสียังไม่เอ่อชิ้นงานและสียังไม่เย็นมากพอก็ ถ้าไปตกกระทบหรือว่า อะไรนี่ก็จะนะครับลอกได้นะครับสี สวยๆครับผม เป็นโอ้โห ตัวนี้ช่างฟาร์มเชื่อมให้เองฮะเป็นคนเชื่อมเอง ตัวนี้ สีเม็ดทรายครับสวยๆ อ่ะมาดูปั๊มกันนะครับ ปั๊มนะฮะ ปั๊มเบรกครับสีปั๊ม ถ้าจะทำเป็นสีแดงก็ก็ก็โอเคครับแต่ว่า ทางเพื่อน ผมช่างฟาร์มต้องการ สีส้ม ไปจัดให้ เดี๋ยวปล่อยให้ชิ้นงานเย็นตัวแล้วก็ เอาไปประกอบได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับเหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านที่รับชมคลิป ทางช่องของช่างฟาร์มนะครับ Farmmerz DIY One Hand Story นะครับจนจบนะครับ แล้วจะมีอีกหลายๆคลิปนะครับทำขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเวฟนะครับโซนิกนะครับ ซี บี อาร์ ก็มีครับอ่าก็มีหลายท่านติดต่อเข้ามา แล้วก็ อ่าเป็นพวกบิ๊กไบค์นะครับ Super Four นะครับ อ่า ซี บี อาร์ พันก็มีนะครับ แล้วก็ดูคาตินะครับ มีบูเอลด้วยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับผม ช่วยกันนะครับ เพื่อนๆนะอันนี้ช่างฟาร์มทำให้เพื่อนฟรีครับผมอพอเห็นรถเก่าแล้วนะครับ ก็เลยมาทำให้ใหม่ ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
Waiting for time to defeat our demons. And this is